สวัสดีเจอกันอีกครั้งครับกับ PapaGogo หลังๆรู้สึกว่าจะเจอกันแต่ละคลิปเนี่ยชีวิตมีปัญหาตลอดนะครับวันนี้มีปัญหาอะไรกันประตูพัง มันอยู่มาพร้อมกับบ้านก็ประมาณ30 ปีแล้วก็เลยไปซื้อประตูสักมาจะทาสีขาวเปลี่ยนลูกบิดสรุปทะเลาะกับช่าง ไม่ให้ช่างมาทำงานต่อทำไงล่ะทำเองทาสีเองลูกบิดประตูก็ต้องมาเปลี่ยนเองเพราะงั้นวันนี้มาดูวิธีเปลี่ยนกลอนประตูด้วยตัวเองอุปกรณ์ที่ต้องใช้มีอะไรบ้างอุปกรณ์ช่างนิดหน่อยใช้ขันน็อตนิดหน่อยอะเราจะมาโบ๊ะบะโชว์ก็ไม่ใช่เรื่องมีเคสที่แบบว่าเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างนี้ให้ดูนี่คือหนึ่งในประตู3บานที่เราทำการเปลี่ยนเองนะครับจะเห็นว่าสีไม่พอดีนิดหน่อยนะช่างเขาไม่ได้เก็บผิวงานให้นะครับล็อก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  อันนี้คือ ทำเสร็จแล้วนะครับคราวนี้จะมาสาธิตตั้งแต่เริ่มใหม่อีกทีนึง สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ค่อยเข้าใจก็คือ อีพวกอุปกรณ์ช่างอะไรเนี่ยนะ มันชอบซีลซะแบบว่าเนี่ยมันแน่นหนาเกินเหตุอะ อีลูกบิดประตูเนี่ยมันก็จะมีส่วนประกอบฝั่งล็อกด้านในนะครับฝั่งกุญแจจะเป็นด้านนอกเนาะนี่คือตัวเดือยล็อกกุญแจบารับจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับไว้ติดกับวงกบประตูหรือขอบประตูนั่นเองนะครับตัวปลดล็อกเดือยประตูนะครับใช้อย่างอื่นก็ได้เหล็กแหลมอะไรก็ได้ที่คุณพอจะหาได้เท่านั้นโอเคมาที่ step แรกนะครับสมมติว่ามันถอดของเก่าออกแล้วแล้วก็มีพื้นที่ตรงนี้นะครับที่วงกบประตูอันดับแรกคุณต้องถอนมันออกก่อนวิธีถอนก็คือเขาแจกเดือยมาแล้วนะครับออกมามันก็จะมีน็อตให้มาทั้งหมด6ตัว2ตัวสำหรับยึด2รูนี้2ตัวสำหรับยึดคู่นี้ เข้ากับวงกบและอีก2ตัวที่เอาไว้ยึด2ฝั่งนี้เข้าด้วยกันผ่านประตูนะครับสังเกตรูนี้ครับ ตัวนี้นะ เนี่ย จิ้มเข้าไปเฉยๆเนี่ย หลุดออกมาแล้วนะใช้แรงนิดหน่อยคือจิ้มจิ้มเข้าไปนั่นแหละแล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวาแล้วก็ดึงออกมาตัวนี้จะเป็นเกลียวคลายออกมานะครับ ตัวที่จะแน่นไม่แน่นอยู่ที่ตัวนี้ส่วนเว้าจะต้องหันเข้าไปในประตูนะครับนี่คือลูกบิดของเราใช่ไหมครับส่วนรูกุญแจต้องอยู่ด้านนอกห้อง นี่นะครับเดือยตัวล็อกอยู่นี่นะครับเสียบเข้าไปอย่างนี้ส่วนที่โค้งแบบนี้อยู่ด้านนอกนะครับ ส่วนที่มันมีอีเดือยเล็กๆกดได้เนี่ยอยู่ด้านใน ส่วน ถ้าคุณทำถูกนะคุณดูอย่างนี้เดือยมันจะโผล่มาเว้ยนี่เห็นไหมแล้วตอนที่จะล็อกเข้าไปคุณก็ต้องดันเข้าไปนิดนึงเว้ยได้เลิกของตัวนี้แล้วเย่ โอเคถ้าคุณทำถูกนะถ้าเผื่อคุณหมุนมันจะหมุนเข้าไปด้วยแฟบเข้าไปงี้นี่คือทำถูกแล้ว ฟึบ เดี๋ยวเราจะมาล็อกฝั่งนี้แล้วมีรูน็อตอยู่2อันเราจะทำการยึด น็อตที่หัวไม่แหลมเนี่ยยึดกับมันผ่านตัวนี้ ใส่เข้าไปตามรูเลย แล้วก็ถึงคิวนะครับให้มันตรงไปเรื่อย ด้านในนะครับโบเบอย่างนี้นะครับเข้าไป ปึ๊บ ทาดา ล็อกทาดา โอเค นี่จังหวะนี้ก็จะเพื่อความสวยงามแล้วผมแทบไม่ได้ทำอะไรกับเกลียวตัวนี้เลยมันมาเท่าไหร่ก็ปรับระดับไว้เท่านั้นแล้วเราใช้ตัวไอ้น็อต2ตัวนั้นน่ะในการที่จะดึงมันให้มันแน่นไว้คุณส่วนตรงนี้เราแค่หมุนปรับระดับมันเข้าไป ไม่ต้องตึงมากเพราะว่าถ้าเผื่อตึงมากมันจะมีปัญหาตอนที่คุณจะเอามันออกเว้ยทดสอบกุญแจนะครับว่า ล็อก กุญแจทำงาน โอเคไอ้ตัวนี้เดี๋ยวคุณก็แกะออกได้มันเป็นพลาสติกขั้นตอนสุดท้ายก็คือส่วนนี้ตรงนี้รองไว้ด้านในนะครับข้อสังเกตก็คือมันมีลิ้นโลหะจะต้องถูกครอบไว้อย่างนี้เด้อผมเอามือหมุนพอให้มันอยู่หลังจากนี้เราก็จะใช้สว่านมาเก็บงาน โอเค เรียบเนียนนะครับ ฟ้าบ เรียบร้อย ปึ๊บลองดูอีกทีสิจากด้านนอก ปึ๊บหมุน โอ้โหสวยงามภาคภูมิใจทำได้ Unlock Skill เพิ่งเคยทำครั้งแรกดู YouTube ไปซื้อของมาทำเลยสามารถประหยัดค่าช่างไปเป็นค่าเบียร์ของเรานะครับ